เมื่อวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับ นายอนุชานาคาศัย รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับ ก็ได้ลงพื้นที่ศึกษาดูงานแปลงต้นแบบที่อันฟาร์มของนายวีรชาติอ่อนนอกครับ ซึ่งเป็นเกษตรกรต้นแบบที่ปรับเปลี่ยนพื้นที่จากการทำเกษตรกรรมเชิงเดี่ยว มาปลูกหญ้าเลี้ยงสัตว์ และเลี้ยงโคต้นน้ำครับโดยนายวีรชาติก็ได้ลาออกจากงานโรงงานครับ กลับมาทำเกษตรปลูกข้าว พืชผักสวนครัว หญ้าเลี้ยงสัตว์ และเลี้ยงวัวครับ โดยเน้นเลี้ยงวัวตัวเมียเอาไว้เป็นแม่พันธุ์ครับ ซึ่งก็จะมีรายได้จากการขายหญ้าและมูลวัวด้วยครับ โดยนายอนุชาครับก็ได้กล่าวชื่นชมแนวคิดและความมุ่งมั่นของนายวีรชาติ เป็นตัวอย่างความสำเร็จของการปรับเปลี่ยนพื้นที่เกษตรเชิงเดี่ยวครับ มาเป็นการทำปศุสัตว์ โดยรัฐบาลครับก็พร้อมที่จะสนับสนุนและผลักดันให้อันฟาร์มครับ เป็นพื้นที่ต้นแบบในการให้คำแนะนำแก่เกษตรกรครับ ซึ่งก็สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงเกษตรครับ ในการบริหารจัดการพื้นที่เกษตรกรรม ส่งเสริมเกษตรกรรมยั่งยืน และบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบครับสำหรับเกษตรกรท่านใดครับที่สนใจเนี่ยก็สามารถที่จะไปติดต่อขอคำแนะนำจากอันฟาร์ม หรือหน่วยงานในสังกัดของกระทรวงเกษตรได้โดยตรงเลยครับ